หลังจากที่เวนส์เดย์ได้รู้ว่าแม่ของเธอขโมยคัมภีร์คาถาของกูดดี้ไป ต่อมาในขณะที่พ่อกับแม่กำลังสวีทกันอยู่ เวนส์เดย์ก็แอบเข้าไปในบ้านเพื่อหาคัมภีร์ที่แม่เอาซ่อนไว้ แต่ว่าคุณนายอดัมส์ก็รู้ตัวทันแล้วรีบตามเข้าไปหาเวนส์เดย์ในห้องทันที เวนส์เดย์บอกแม่ว่าเธอจำเป็นจะต้องใช้คัมภีร์นั้นเพื่อช่วยเหลืออีนิดเพราะเธอเห็นในนิมิตว่าอีนิดกำลังจะตายและรอบๆหลุมฝังศพของอีนิดก็มีฝูงกาบินล้อมอยู่จ่าฝูงของพวกมันคืออีกาตาเดียวรวมถึงการตายของกาปินก็เกี่ยวข้องกับอีกาพวกนี้ด้วยดังนั้นเธอจำเป็นจะต้องตามหาคนอยู่เบื้องหลังให้เจอก่อนที่มันจะจัดการกับอีนิดแต่คุณนายอดัมก็บอกว่าบางครั้งนิมิตก็เชื่อถือไม่ได้มันสามารถตีความได้หลายแบบและเธอจะไม่มีวันยอมคืนคัมภีร์ให้เด็ดขาดเพราะกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวของเวนส์เดย์เองจากนั้นในเช้าวันต่อมาพักลี่กับยูจีนก็พบกับสเลิฟอีกครั้งหลังจากที่มันหนีออกไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าจู่ๆมันก็กลับมาด้วยตัวเองแถมในกะโหลกก็มีสมองงอกขึ้นมาใหม่และกำลังขยายตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพักลี่คิดว่ามันอาจจะเป็นเนื้อปริศนาที่เขาเอามาให้มันกินทำให้ร่างกายของมันจึงค่อยๆซ่อมแซมตัวเองแต่ว่าในวันนี้โรงเรียนกำลังจะพานักเรียนทุกคนออกไปเข้าค่ายซึ่งพักลี่ไม่อยากทิ้งสเลิฟให้อยู่คนเดียวในกระท่อมเขาก็เลยคิดจะแอบพามันไปเข้าค่ายด้วย ส่วนทางฝั่งของเบียงก้าเธอได้เดินทางไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วใช้พลังสะกดจิตพนักงานโรงแรมให้เอากุญแจหมายเลขห้อง302มาให้พอได้กุญแจมาแล้วเธอก็สะกดจิตพนักงานให้ลืมเรื่องของเธอไปให้หมดจากนั้นเบียงก้าก็เข้าไปหาแม่ที่อยู่ในห้อง302ซึ่งเธอแอบพาแม่หนีออกจากลัทธิของกีเดียนแล้วให้ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้เพื่อไม่ให้มีคนมาเจอเบียงก้าจะใช้พลังของเธอสะกดจิตพนักงานโรงแรมว่าอย่าเข้ามายุ่งกับห้อง302ทำให้จึงไม่มีใครรู้ว่าแม่ของเธอซ่อนตัวอยู่ในนี้ส่วนทางฝั่งของเวนส์เดย์เธอได้ถามแอกเนสว่าใช้วิธีไหนในการปลดล็อกมือถือของกาวปินแอกเนสจึงพาเพื่อนคนหนึ่งที่สามารถแปลงร่างได้ให้แปลงร่างเป็นกาวปินเพื่อสแกนใบหน้าปลดล็อกมือถือให้พอเวนเดย์สามารถเข้าดูข้อมูลในมือถือได้แล้วเธอก็เจอกับคลิปเสียงของคาวแบดเบอรี่ที่อัดไว้ก่อนจะเสียชีวิตว่าหลักฐานทั้งหมดจะปลอดภัยอยู่ที่บูเพนซึ่งบูเพนที่พูดถึงนี้มันก็คือกระท่อมกลางป่าที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับค่ายเจริโก้และก็เป็นค่ายเดียวกับที่โรงเรียนกำลังจะพาทุกคนไปพอดีเวนส์เดย์ก็เลยวางแผนว่าจะแอบไปที่กระท่อมหลังนั้นตอนทุกคนไปเข้าค่ายต่อจากนั้นเมื่อถึงเวลาออกเดินทางไปยังค่ายเจริโก้แล้วเวนส์เดย์ก็ตัดสินใจให้แอกเนสมาช่วยเธอซึ่งแอกเนสได้ทำแผนที่สำหรับเดินทางไปกระท่อมให้และจะเป็นคนคอยดูแลอีนิดและครอบครัวของเวนเดย์ให้ตอนที่เธอไม่อยู่จนกระทั่งเมื่อทุกคนเดินทางไปถึงยังค่ายแล้วพักลีก็พกโลงศพที่ใส่สเลิฟในนั้นมาด้วยเพราะกลัวว่ามันจะหนีไปอีกแต่ว่าจู่ๆรถของครอบครัวอดัมส์ก็ได้ขับตามมาที่ค่ายเพราะโกเมสกับมอร์ติเซียอยากจะคอยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดต่อมาเมื่อพักลี่กางเต็นท์เสร็จแล้วเขาก็ติดตั้งพลุจรวดเอาไว้รอบๆเต็นท์เพื่อจะได้เป็นสัญญาณเตือนถ้าหากสเลิฟมันคิดจะหนีออกไป ต่อจากนั้นในขณะที่ชาวเนเวอร์มอร์กำลังรวมพลจัดกิจกรรมกัน จู่ๆก็มีพวกรอดอกลุ่มหนึ่งเดินทางมาถึง ซึ่งพวกรอดอได้ทำการจองค่ายแห่งนี้เอาไว้แล้ว พร้อมกับโชว์ใบสัญญาให้ดูเพื่อจะขับไล่พวกเนเวอร์มอร์ออกไปจากค่ายแห่งนี้ แต่ว่าครูใหญ่ดอทก็ไม่ยอม เพราะเขาเองก็ทำการจองมาและมีใบสัญญาเหมือนกัน ซึ่งดูเหมือนมันจะเป็นความผิดพลาดของทางค่ายที่ไม่ได้ตรวจเช็คให้ดีก่อน ก็เลยเกิดการจองซ้ำกัน และทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้เป็นคนผิดจึงไม่มีใครยอมใคร เวนเดย์ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ให้ทั้งสองฝ่ายมาแข่งกัน ฝ่ายไหนชนะจะมีสิทธิ์ได้อยู่ค่ายแห่งนี้ต่อ ส่วนผู้แพ้ก็ต้องเก็บของกลับไป ซึ่งพวกรอดอก็เห็นด้วย แล้วทั้งสองฝั่งก็ส่งตัวแทนออกมาไม่เกิน 10 คน เพื่อแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่ง โดยแต่ละฝั่งจะมีสิ่งที่เรียกว่าเซฟเฟอร์ แล้วให้สมาชิกในทีมแบ่งหน้าที่กันเป็นผู้โจมตีและผู้ป้องกัน ผู้ป้องกันจะต้องคอยดูแลเซฟเฟอร์ไม่ให้อีกฝ่ายมาแย่งไปได้ ส่วนผู้โจมตีก็ต้องหาทางชิงเซฟเฟอร์อีกฝ่ายมา ฝ่ายไหนที่สามารถนำเซฟเฟอร์ไปไว้บนหอเฝ้าระวังได้ก่อนจะถือว่าเป็นผู้ชนะ จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็เริ่มประจำตำแหน่ง ซึ่งพวกรอดอศึกษาคู่ต่อสู้และวางแผนมาเป็นอย่างดี ว่าแต่ละคนมีพลังอะไรบ้าง พวกเขาเลือกยิงธนูไปใส่หมวกของเอแจกให้หลุดออก จนพลังเมดูซ่าของเขาทำให้คนในทีมกลายเป็นหิน จากนั้นก็เอาถุงคลุมหัวของเอแจกแล้วชิงเซฟเฟอร์หนีไปได้อย่างง่ายดาย ทางด้านของเวนส์เดย์พวกเธอเองก็วางแผนเอาไว้อย่างแยบยลเหมือนกัน เวนส์เดย์สั่งให้อีนิดกับบรูโน่วิ่งเข้าไปจู่โจม เพื่อบังคับให้พวกรอดอใช้แก๊สน้ำตาปกป้องตัวเอง จากนั้นก็ให้ยูจีนปล่อยฝูงแมลงไปเล่นงานใส่ จนพวกเขาต้องยอมถอดหน้ากากแล้วโดนแก๊สน้ำตาของตัวเองเข้าทำให้เวนส์เดย์จึงสามารถเดินเข้าไปเอาเซฟเฟอร์ได้อย่างง่ายดายเพราะร่างกายของเธอมีความต้านทานต่อแก๊สพวกนี้สูง แต่ว่าในตอนนี้เวนส์เดย์กำลังตามหลังพวกเขาอยู่ เพราะลอดอสามารถชิงเอาเซฟเฟอร์หนีไปได้ก่อน และกำลังจะไปถึงที่หอเฝ้าระวังแล้ว เวนส์เดย์ก็เลยยิงปืนตะขอลงมาจากหน้าผา แล้วโหนตัวไปถีบลอดอคนนั้นจนทำให้เซฟเฟอร์หลุดมือไป เธอจึงสามารถเอาเซฟเฟอร์วางไว้บนหอเฝ้าระวังได้ก่อน และทำให้เนเวอร์มอร์เป็นฝ่ายชนะ ต่อจากนั้นเมื่อทวงคืนค่ายให้กับโรงเรียนได้สำเร็จแล้ว ก็ถึงเวลาที่เวนส์เดย์จะต้องเดินทางไปยังกระท่อมบูเพน ซึ่งก็ไม่มีใครสงสัยในการหายตัวไปของเธอ เพราะปกติเธอเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคม พอไปถึงยังกระท่อม เธอก็เจอกับแผนผังที่เกาปินได้ทำเอาไว้ มันเป็นคดีที่เกี่ยวกับการตายของพวกอัลแคส และทุกคนล้วนแต่เป็นผู้ป่วยของวิลโลฮิล โดยมีจุดเชื่อมโยงกันนั่นคือคนที่ชื่อว่าโลอิส เวนส์เดย์คิดว่าโลอิสอาจจะเป็นฆาตกร และเธอจะต้องตามหาตัวมันให้เจอก่อนที่อีนิดจะตกเป็นเหยื่อของมันรายต่อไป จากนั้นเวนส์เดย์ก็กลับไปหาแม่ เพื่อจะขอให้แม่คืนคัมภีร์คาถาของกูดดี้ให้เธอ เพราะเธอจำเป็นจะต้องใช้มันเพื่อทำให้พลังจิตกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แต่ว่าแม่ก็ยังยืนยันที่จะไม่คืนให้ เวนส์เดย์ก็เลยขอท้าปิดตาดวลดาบสู้กับแม่ ใครชนะจะได้คัมภีร์ไป ซึ่งแม่ก็ตอบตกลง เพราะมั่นใจในฝีมือของตัวเองว่าเวนส์เดย์ไม่มีทางเอาชนะเธอได้ ส่วนทางด้านของพวกลอดอหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับอัลแคส แต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่คิดจะยอมแพ้ และวางแผนที่จะบุกเข้าไปยึดค่ายกลับคืนมา ซึ่งหัวหน้าของรอดอก็คิดจะสาธิตให้พวกลูกน้องดู แต่ว่าเขาก็ดันไปเลือกบุกเต็นท์ของพักลี่ที่มีสเลิฟอยู่ในนั้นทำให้หัวหน้าของรอดอจึงถูกสเลิฟจับกินสมองตุยไปอย่างอนาถซึ่งในระหว่างนั้นพลุสัญญาณของพักลี่ก็ทำงานเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคนบุกรุกพอพักลี่กับยูจีนพากันกลับเข้ามาถึงในเต็นท์ก็เจอกับร่างของหัวหน้ารอดอที่โดนสเลิฟจัดการและตอนนี้สเลิฟมันก็ได้หายตัวออกไปจากเต็นท์แล้วทันใดนั้นแอกเนสที่กำลังล่องหนอยู่ก็ปรากฏตัวออกมาเธอได้แอบติดตามพักลี่เพื่อจะได้ช่วยปกป้องเขาในตอนที่เวนเดย์ไม่อยู่ให้ซึ่งก็ทำให้แอกเนสได้รู้ว่าพักลี่นั้นแอบเลี้ยงซอมบี้เอาไว้เธอจึงบอกว่าพักลี่เดือดร้อนแน่ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้เธอก็เลยจะอาสาช่วยตามหามันให้อีกคนส่วนทางฝั่งของโกเมสที่กำลังอาบน้ำอย่างสบายใจเจ้าสเลิฟมันก็ตามมาเจอเขาแล้วพยายามจะใช้ขวานพังประตูเข้าไปหาแต่ว่าพักลี่ก็ตามมาเจอพอดีแล้วรีบช็อตไฟฟ้าเพื่อจัดการกับมันทุกคนที่ได้ยินเสียงดังก็ต่างพากันเข้ามามุงดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอพวกเขาเห็นว่ามันได้มีซอมบี้บุกเข้ามายังค่ายแห่งนี้ก็ต่างพากันวิ่งหนีด้วยความแตกตื่นแล้วสเลิฟมันก็ใช้โอกาสนี้หนีเข้าไปในป่าในขณะเดียวกันทางฝั่งของเวนส์เดย์ที่กำลังดวลดาบอยู่กับแม่ซึ่งเวนส์เดย์ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้และจะไม่มีสิทธิ์ได้คัมภีร์คาถาของกูดดี้คืนอีกแต่ในระหว่างนั้นเธอก็เห็นซอมบี้ตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาเวนส์เดย์จึงปาดาบไปใส่เพื่อล็อกตัวมันติดไว้กับต้นไม้เพื่อปกป้องไม่ให้แม่ถูกมันเข้ามาโจมตีหลังจากนั้นการเข้าค่ายจึงถูกยุติลงเพราะเกิดเรื่องที่มีซอมบี้บุกเข้ามาอาละวาดและก็ทำให้หัวหน้าของรอดอเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจเดินทางมายังที่เกิดเหตุเพื่อจับกุมตัวสเลิฟไปพักลี่ได้แต่ยืนดูมันด้วยความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียสัตว์เลี้ยงของตัวเอง